สวัสดีคุณผู้ชมชาว YouTube ทุกคนนะครับผมอยู่ผมดีเจกราฟเช่นเคยครับผมกับรายการจ่มใส่หนัง และในคลิปนี้ครับเราก็อยู่กับภาพยนตร์เรื่อง One Take บี เอ็น เค สี่สิบแปด Documentary เรื่องที่สองนะฮะก็ถ้าใครที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมไปแล้วนะครับที่ทำการแบบติวโคตรเข้มเลยก็น่าจะรู้กันดีว่าผมจะทำคลิปนี้ต่อและผมก็จะขอรีวิวกันตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยถ้าถามความรู้สึกหลังชมแล้วถามว่าผมรู้สึกยังไงเอาแบบจริงๆจากใจเลยผมผิดหวังว่ะมันเป็นหนังที่ผมค่อนข้างที่จะรอคอยนะฮะแล้วก็เป็นหนังที่ผมคิดว่าคุณภาพหรือคุณภาพมันเนี่ยดีมากๆเลยและองค์ประกอบส่วนใหญ่ก็ดูโอเคแต่น่าเสียดายมากๆที่พอดูเป็นภาพรวมแล้วมันกลับไม่รู้สึกอะไรกับหนังเรื่องนี้เลยทั้งๆที่ผมเป็นโอตะนะคือผมเชื่อว่าต่อให้คุณที่แบบไม่คาดหวังเหมือนผมเนี่ยมาดูหนังเรื่องนี้ก็อาจจะยังผิดหวังได้ฮะถ้าให้เทียบกับ Girls Don't Cry แล้วผมเรียกได้ว่ามันยังห่างกันค่อนข้างมากเลยในส่วนของความเป็นหนังเนี่ย Girls Don't Cry จะมีมากกว่าครับและถ้าถามว่าในส่วนของสารคดีในหนังเรื่อง One Take มีมากกว่าหรือไม่ฮะอะไรที่ผมเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้นั่นแทบจะเป็นทั้งหมดของหนังเรื่องนี้เลยเฮ้ยพี่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเปล่าวะถ้าให้ตอบก็คือใช่แต่ความรู้สึกหลังดูงานจบกับความรู้สึกหลังดูหนังจบมันเทียบกันไม่ได้เลยเว้ยคืออย่างน้อยขอให้ได้ความรู้สึกแบบสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีแต่ผมกลับแทบไม่รู้สึกอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เลยซึ่งผมจะขอพูดถึงข้อดีข้อเสียเลยละกันนะฮะในส่วนของข้อดีเนี่ยเราจะได้เห็นฉากที่เราไม่เคยเห็นได้ฟังบางอย่างจาก member ที่เราไม่เคยได้ยินและได้ฟังงานภาพดีมากครับตัดต่อดีมุมกล้องงามเลิศหลักๆก็น่าจะมีแค่นี้แหละเพลงประกอบดีอ่ะแถมให้ส่วนข้อเสียครับหนังไม่บิวอัพคนดูเลยหนังจะอยู่กับแค่คำพูดของ member ที่ว่าอยากจะพูดอะไรแต่หนังแทบจะไม่ขยับหรือว่าเดินหน้าไปไหนเลยหนังจะวนอยู่กับที่เดิมๆประเด็นเดิมๆอะไรเดิมๆไม่มีจังหวะแวะมาซีเรียสหรือว่าแวะมาตลกคือมันอาจจะมีแหละแต่มันแค่เสี้ยวเดียวของหนังอะเราจะได้เห็นแต่ภาพสวยๆทั้งเรื่องกับดนตรีคลอๆตลอดทั้งเรื่องแค่นั้นแหละ One Take เป็นหนังสำหรับเอาไว้ดูในสิ่งที่แบบเรายังไม่เคยเห็นแค่นั้นเลยที่เหลือนอกจากงานภาพแล้วมันแทบจะไม่มีอะไรที่ดึงดูดให้ผมต้องดูต่อแต่ผมดูจบนะถ้าไม่ใช่โอตะที่อยากจะดูหนังเรื่องนี้จริงๆผมก็ยังรู้สึกว่าไม่แนะนำสำหรับคนดูทั่วไปมันเป็นหนังที่คุณจะดูหรือไม่ดูก็ได้ในหนังเต็มคุณแทบจะไม่เห็นอะไรที่นอกเหนือจากในตัวอย่างหนังเลยหนังจะมีหลักๆอยู่แค่เบื้องหลังความรู้สึกของ member ในช่วงก่อนเลือกตั้งช่วงเลือกตั้งและก็พูดถึงการมาของรุ่นสองที่ดูเหมือนจะเป็นอะไรที่หนักแน่นและสำคัญมากแต่มันกลับใช้แล้วรู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่และเราก็จะได้เห็นภาพคอนเสิร์ตในงาน Space Mission และก็ปิดท้ายด้วยงานเลือกตั้งของซิงเกิลที่หกซึ่งก็คืองานเลือกตั้งครั้งแรกที่ผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นั่นแหละแค่นั้นเลยครับในระหว่างที่ดูเนี่ยคือคุณสามารถที่จะพักหรือว่าปิดไว้แล้วค่อยกลับมาดูใหม่ตอนไหนก็ได้หรือว่าดูไปถึงช่วงท้ายแล้วอยากจะปิดให้หนังมันตัดจบไปเลยคุณก็ยังสามารถทำได้เพราะส่วนตัวแล้วผมรู้สึกไม่อินกับหนังเรื่องนี้เท่าไหร่ถ้าถามว่าหนังเรื่องนี้เหมาะกับใครม มากๆที่สุดผมมองว่าหนังเรื่องนี้จะเหมาะสำหรับโอตาหรือว่าแฟนคลับที่มีเวลาว่างและก็อยากจะดูในระดับหนึ่งคือ footage มันดีแหละแต่พอดูในหนังแล้วมันรู้สึกไม่ได้อะไรมากตัวหนังเนี่ยจะเปิดมาด้วยแบบเล่าถึงจุดเริ่มต้นพาเราย้อนไปถึง เอ เค บี ซึ่งเป็นอะไรที่น้อยมากๆและในช่วง สามสิบ นาทีแรกหนังจะนำเสนอแบบรวบรัดมากๆคือเร็วจนแบบตั้งตัวไม่ทันแล้วก็เหมือนว่าหนังจะไม่ปูอะไรให้เลยแต่นั่นคือช่วงปูนะคือช่วงแรกใครที่ไม่ใช่โอตะผมการันตีว่างงแน่นอนขนาดคนที่เป็นโอตะอย่างผมยังรู้สึกงงเลยอย่างที่บอกไปว่ามันมีความเป็นหนังน้อยกว่า Girls Don't Cry และมันเหมือนกับแบบว่าเรามานั่งดูสกู๊ปเฉยๆถ้าใครที่เคยซื้อแผ่น ดี วี ดี แผ่น ซี ดี หนังสมัยก่อนหรือสมัยนี้ที่มันมีเบื้องหลังแถมมาความรู้สึกเหมือนนั่งดูเบื้องหลังอย่างนั้นเลยฮะคือเขาไม่ปูอะไรมากมายเลยครับเขาจะใส่มาแบบรัวๆเหมือนหนังมันทำออกมาในแนวของแบบสื่อการเรียนการสอนที่ไม่เน้นว่ากูจะสอนอะไรแต่ใส่ข้อมูลแบบกระจายกระจายมาเพียบซึ่งในบาง feel บางจุดก็เหมือนเราได้มานั่งดูแบบการทำงานของ life coach นะแล้วก็ได้เห็นภาพของคนที่กำลังโดน train อยู่เนี่ยว่ามันเป็นยังไงซึ่งก็ดูแปลกใหม่ดีในส่วนนี้ถ้าจะให้นิยามหนังทั้งสองเรื่องนะครับระหว่าง Girls Don't Cry กับ One Take ผมมองว่า One Take เนี่ยมีคุณภาพที่มากขึ้นครับแต่มีความเป็นหนังลดน้อยลงและผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าคุณเป็นคอสารคดีเป็นสายดูสารคดีเนี่ยคุณก็จะยังไม่อินกับหนังเรื่องนี้ฮะทุกอย่างที่มันดู peak ในตัวอย่างหนังพอได้มาดูจริงๆในหนังแล้วมันกลับรู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยสิ่งที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้จะมีไม่กี่อย่างครับอย่างแรกจะเป็นคำพูดของเชอปรางหรือว่าพี่เชอนั่นแหละซึ่งมันก็ดูเหมือนกับแบบต่อมาจากภาคแรกหน่อยๆนะแต่มันก็ไม่ได้มีเยอะช่วงของจิ๊บก็ไม่ได้มีเยอะและที่สำคัญคือช่วงผักขมมีน้อยมากผมมาฉากเดียวเอาน้องมาทำไมอ่ะและส่วนที่ผมชอบต่อมาก็คือในส่วนประเด็นของช่วงกลางๆเรื่องหลังจากที่มันผ่านการปูครึ่งชั่วโมงแรกมาได้คือคุณสามารถที่จะกระโดดข้ามครึ่งชั่วโมงแรกเพื่อที่จะมาดูตอน สี่สิบ นาทีเลยก็ได้นะเพราะผมรู้สึกว่าหนังมันเริ่มตอนนั้นแหละและฉากที่ผมชอบมากที่สุดในหนังเรื่องนี้ก็คือฉากที่พี่รินะกำลังคุยกับมิโอริอยู่บนเวทีเป็นภาษาญี่ปุ่นอันนี้พออ่านซับแล้วแม่งคือแบบฮามากอ่ะแล้วมันก็น่าจะเป็นฉากเดียวเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบอารมณ์โดนบิวอัพขึ้นมาแล้วฉากช่วงท้ายๆไอ้พวกฉากที่เป็นแบบงานเลือกตั้งฉาก music ร้องไห้หรือว่าเป็นฉากที่พี่เชอหันกลับไปถามทุกคนว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเราได้ที่หนึ่งหรือเราได้มายืนตรงนี้จะมีใครดีใจกับเราหรือเปล่าซึ่งผมก็ใส่ไปในตอนเปิดคลิปของคลิปที่แล้วแล้วนะฮะคือมันถูกงัดออกมาได้มุมภาพที่แปลกใหม่เพราะว่าเราไปดูจริงๆหรือว่าไปดูในการถ่ายทอดสดมันก็ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้แต่มันกลับทำให้เรารู้สึกอินไปด้วยไม่ได้เท่าไหร่แล้วยิ่งตอนจบหนังมันก็เหมือนเป็นการสรุปอะไรที่แบบน้อยไปหน่อยฉะนั้นครับผมภาพยนตร์สารคดีเรื่อง One Take นะครับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Documentary ภาคที่สองหรือว่าเรื่องที่สองผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้อยู่แค่ สี่จุดห้า คะแนนครับผม คือก่อนที่จะได้ดูผมคาดหวังว่าผมจะให้เกินเจ็ดหรือเกินแปดขึ้นไปนะแต่พอได้ดูเนี่ยโอ้โหคะแนนลงมาเหลือแบบหก ห้า สี่เกือบลงไปสามละก็ตามนั่นแหละครับสำหรับใครที่ไม่ได้อยากจะดูหรือว่าไม่ค่อยว่างเนี่ยผมก็แนะนำให้ข้ามไปก่อนได้เพราะหนังเรื่องนี้เหมือนเขาทำมาเพื่อแบบโอตะหรือเพื่อให้ member กลับมาดูในตอนหลังแค่นั้นเองและยิ่งถ้าใครไม่ชอบ Girls Don't Cry อยู่แล้วเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้คุณอาจจะยิ่งไม่ชอบกว่าเดิมหรือถ้าคุณเกิดชอบขึ้นมาเนี่ยก็ แล้วแต่รสนิยมของคุณเลย ก็เป็นว่าใครที่ดูมาแล้วนะครับ ผมฝากมาคอมเมนต์กันหน่อยละกันว่าชอบไม่ชอบตรงไหนอะไรยังไง ให้กันกี่คะแนน และถ้าหากว่าจะมี documentary ภาคที่สามเนี่ยอยากจะให้ใครมากำกับสำหรับจุดนี้ผมก็ขอพูดตามตรงเลยว่า fail จริงๆฮะนี่ขนาดว่าผมเป็นแฟนคลับแล้วก็เป็นโอตาแบบตัวยงเลยเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยก็ได้เห็นผักขมในจอนะงั้นเอาเป็นว่าผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ bye ปิดคลิปปรบมือ ดูจบแล้วถ้าหากว่าชอบหรือว่าถูกใจ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กระทืบหนังกันด้วยนะครับ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ สวัสดี see you again bye อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะ